เราจะมาทำความรู้จักกับแลคติกแอซิดแบคทีเรียนะคะ เป็นกลุ่มแบคทีเรียที่ย้อมติดสีแกรมบวก ไม่สร้างสปอร์ ไม่สร้างเอนไซม์คาตาเลส มีทั้งชนิดที่มีรูปร่างท่อนและรูปร่างกลม แหล่งที่พบแลคติกแอซิดแบคทีเรียได้แก่ เนื้อ ผลิตภัณฑ์นม และอาหารหมักดองต่างๆ แลคติกแอซิดแบคทีเรียช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้โดยตรง เป็นอาวุธในการรักษาสุขภาพลำไส้ เราควรกินแลคติกแอซิดแบคทีเรียหลังอาหาร เพราะเมื่อกินอาหารความเข้มข้นของกรดในกระเพาะอาหารจะลดลง ทำให้แลคติกแอซิดแบคทีเรียผ่านกระเพาะอาหารเข้าสู่ลำไส้ในขณะที่แลคติกแอซิดแบคทีเรียยังมีชีวิตอยู่ อย่าลืมว่าควรกินแลคติกแอซิดแบคทีเรียบ่อยๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นแลคติกแอซิดแบคทีเรียที่เลอเลิศอย่างไร ก็ไม่สามารถอยู่ในลำไส้ได้นานๆ
ต่อมาจะเป็นประโยชน์ของแลคติกแอซิดแบคทีเรีย หนึ่ง แลคติกแอซิดแบคทีเรียใช้ในการหมักอาหารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นมหมัก เช่นโยเกิร์ต นมเปรี้ยว เนยแข็ง ผลิตภัณฑ์หมักจากเนื้อสัตว์ เช่น แหนม ไส้กรอกเปรี้ยว ซาลามี่ ผลิตภัณฑ์หมักจากผักผลไม้ เช่น ผักผลไม้ดอง กิมจิ แตงดอง ซาวเคราท์ ผลิตภัณฑ์หมักจากถั่วเหลือง เช่น ซีอิ๊ว เต้าเจี้ยว สอง แลคติกแอซิดแบคทีเรีย ผลิตขึ้นช่วยในการถนอมอาหารและทำให้อาหารปลอดภัย เพราะกรดที่ได้จากการหมักทำให้ค่า พี เอช ของอาหารลดลง ช่วยยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ เช่น แบคทีเรีย โดยเฉพาะแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรค รา ยีสต์ เนื่องจากไฮโดรเจนไอออนจะซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าสู่ภายในทำให้ไซโตพลาซึมมีสภาวะภายในเซลล์ของจุลินทรีย์เป็นกรดสูง ซึ่งส่งผลให้อิเล็กโตรเคมีคอลโปรตอนเกรเดียนต์ภายในเซลล์ของจุลินทรีย์เสียไป เซลล์จึงถูกทำลายและไปยับยั้งการนำเข้ากรดอะมิโนของเซลล์จุลินทรีย์ นอกจากนี้การหมักด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียยังได้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และไดอะซิติลที่มีฤทธิ์เป็นสารกันเสียอีกด้วย สาม แลคติกแอซิดแบคทีเรียบางชนิดจะเป็นโปรไบโอติก ซึ่งเป็นกลุ่มแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ของมนุษย์ สามารถผลิตแบคเทอริโอซิน ซึ่งยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคในลำไส้ใหญ่
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการหมักด้วย lactic acid bacteria ค่ะหนึ่งเลยนะคะ homofermentation นะคะ เป็นการหมักด้วยแบคทีเรียที่ให้น้ำตาลแล้วให้กรดแลคติกเพียงอย่างเดียวค่ะ สามารถใช้น้ำตาลที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ได้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเปลี่ยนเป็นกรดแลคติกนะคะ สองนะคะ heterofermentation นะคะ เป็นการหมักที่ใช้น้ำตาลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้เป็นกรดแลคติก น้ำตาลที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เป็นกรดแอซิติก และเอทิลแอลกอฮอล์ที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ในการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไปนะคะจะเป็นการประยุกต์ใช้แบคทีเรียแลคติกนะคะ แบคทีเรียแลคติกนะคะ มีบทบาทที่สำคัญในอาหารหมักหลายประเภทค่ะ ซึ่งมีการนำมาประยุกต์ใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นนมหมัก ปลาหมัก เนื้อหมัก ผักหมัก และยังรวมไปถึงเครื่องดื่มเป็นต้นนะคะ แบคทีเรียแลคติกนะคะ มีความสามารถในการสร้างสารที่ให้กลิ่นรสในอาหารค่ะ และยังสามารถสร้างสารหลายชนิด ซึ่งมีผลในการยับยั้งจุลินทรีย์ชนิดอื่น ที่ทำให้อาหารเน่าเสียหรือจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินอาหารค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการหมักของแบคทีเรียแลคติกนะคะ ก็จะมีมากมายหลายประการค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ช่วยในการย่อยอาหารค่ะ สองนะคะ เพิ่มการดูดซึมเกลือแร่และธาตุเหล็กค่ะ สามนะคะ ลดคอเลสเตอรอลค่ะ สี่นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันต้านเซลล์มะเร็งค่ะ ห้านะคะ ขจัดสารพิษในตับและแก้สิวฝ้าเป็นต้นค่ะ การประยุกต์ใช้แบคทีเรียแลคติกนะคะ จะมีส่วนร่วมในกระบวนการหมักอาหารประเภท นม เนื้อสัตว์ ผัก และเครื่องดื่มนะคะ จะทำให้เกิดเป็นอาหารหมักค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของกลิ่น รส เนื้อสัมผัส ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและฟิสิกส์ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะ จะไม่ทำให้คุณค่าทางอาหารสูญเสียไปค่ะ แถมยังสามารถเก็บรักษาอาหารให้อยู่ได้นาน รสชาติและลักษณะผลิตภัณฑ์นะคะ นั้นก็เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ
และขอยกตัวอย่างอาหารที่มาจากการหมักแลคติกแอซิดแบคทีเรีย ซึ่งก็คือซาลามี่ เรามาทำความรู้จักกับซาลามี่กันก่อนค่ะ ซาลามี่ไส้กรอกยอดนิยมของชาวเยอรมัน มาจากภาษาอิตาเลียนจากคำว่าซาลาเม ซึ่งมีความหมายว่าเนื้อหมักเค็ม เนื้อหมักเค็มที่มีลักษณะแห้ง มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลี ทำมาจากเนื้อสัตว์หลากหลายชนิด ในอดีต ซาลามี่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มชาวบ้านในยุโรป เพราะสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้เป็นระยะเวลานานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งซาลามี่ได้รับความนิยมเนื่องจากสามารถใช้ทดแทนเนื้อสดได้นั่นเองค่ะ และในหัวข้อสุดท้ายจะเป็นกระบวนการผลิตซาลามี่ กระบวนการผลิตซาลามี่ทำได้อย่างไร คือ เป็นการนำเอาเนื้อหมูหรือเนื้อวัวดิบมาบดพร้อมมันของเนื้อสัตว์ และปรุงรสด้วยเครื่องปรุงและเครื่องเทศต่างๆ โดยส่วนมากถ้าเป็นแบบเบสิกก็จะปรุงกับพวกเกลือและกระเทียม อาจจะมีไวน์แดงผสมด้วยเล็กน้อย จากนั้นบรรจุยัดไส้และนำไปตาก อาจจะตากแดดหรือตากแห้งในห้องควบคุมความชื้น ยิ่งตากนานกลิ่นและรสชาติของซาลามี่จะมีความเข้มข้นมากขึ้น โดยส่วนมากจะตากทิ้งไว้ สองถึงห้า เดือน รวมไปถึงการรมควันเพื่อให้กลิ่นและรสชาติที่ดีขึ้น